ผัว เปรียบเสมือนข้าวเปล่าที่อยู่ในจาน ถึงหน้าตามันจะไม่น่าทาน แต่ก็ขาดมันไม่ได้
การตั๋วเอาเงิน การหลอกเอาเงินก็เรียกว่าโกง ส่วนการหลอยเอาไปเสี่ยงไปซ่อนก็เรียกว่ายักยอกทรัพย์ ส่วนการลักเอาหลอยเอาเขาเรียกว่าลักทรัพย์ ส่วนการข่มขู่คุกคามเขาเรียกว่าการกรรโชกทรัพย์ และถ้าเกิดว่ามีอาวุธมีอะไรเข้ามาร่วมด้วยในการกรรโชกด้วยก็เรียกว่าปล้นทรัพย์จี้ทรัพย์ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย คนไทยทั้งประเทศห้ามทำ แต่มีเพียงสัตว์โลกชนิดเดียวเท่านั้นที่ทำได้ นั่นก็คือเมีย เมียกระทำการกับผัว ไม่ว่าจะเป็นการลัก การข่มขู่ การหลอย การเสี่ยง การกรรโชก การเอามีดทำครัวมาจี้ ก็สามารถที่จะทำได้โดยไม่ผิดกฎหมาย เนื่องจากสามีนั้นเป็นทรัพย์สินของเมีย เมียสามารถทำได้ทุกอย่าง เงินของสามีจึงกลายเป็นของเมียโดยถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นสามีจงพึงระลึกและรู้ไว้ว่าตนเองมีหน้าที่หาเงินมาให้เมีย ฮัลโหล นาง อัน มื้อนี้พี่ว่ามีแนวสิสารภาพ พี่ว่าฮักโตเด้ โอ้ย มีผู้บ่าวแล้วก็สิเป็นหยัง ลัดคิวให้ก่อนสา หาชาติหน้าพี่ว่าบ่ได้เกิด เฮ้ย นายเว้ย
ง่ายอิหยัง
ห่วย นายเจ้าของเฒ่านี่แหล้ว ไปไสมาไสก็คนก็ถามอายุข่อย ที่แรกเอิ้นข่อยอ้าย เอิ้นข่อยพ่อใหญ่พุ้นเด้ พอฮู้อายุแล้วนี่ เป็นเอื้อยเป็นอ้ายข่อยหมดเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด เว้ามาก็ได้
เอ้า เจ้าอย่าไปซีเรียสเถาะพ่อเบนเอ้ย เฒ่าเจ้าก็เฒ่าแต่หน้าซื่อๆ แต่ปัญญาเจ้านั่นแฮ่งอ่อนอยู่
เฒ่าแต่หน้า แต่ปัญญาข่อยยังอ่อน
เออ
เฮ้ย ผู้ปัญญาแก่คือถืกบอกปัญญาอ่อนล่อกินของเนาะ เอาไปไว้ เอาไปไว้ เบนถามออกมามาเตี้ย <laughs> เอ้ย ปัญญาแก่ใหญ่เอ้ย เพ่น ข้อยถามเจ้าแหน่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาช้างเข้าตู้เย็นได้
เอ้า ก็เปิดตู้เย็นแล้วเนาะ
หือ บ้าติ ก็เอามีดหั่นเป็นตอนเป็นตอนซะก่อนตั๊ว
แล้วบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดสิเอางัวเข้าตู้เย็นได้ เอ้า
เฮ้ย ก็ต้องปาดเป็นตอนเป็นตอนซะก่อนล่ะเนาะ
บ่แม่น ต้องเอาช้างออกมาก่อน
บัดทีนี้สมมุติว่าช้างกับงัวสู้กันนี่ ไผสิชนะ เอ้า
ก็ช้างแล้วเนาะ มันโตใหญ่กว่า
บ่แม่นเด้อ งัว
เป็นหยัง
ช้างเจ้ายังคาอยู่ในตู้เย็น
พ่อเบน
เป็นหยัง
ข้อยไปพ้อเขาอีนวลอยู่ร้านค้า
มันเป็นหยัง
เขาหาผมคันให้กัน เขาละไปพ้อผมหงอกเส้นหนึ่ง ฮ้องแก๊กแก๊ก แล้วว่ากูเฒ่าละสู กูเฒ่าละสู มานี่แหม
เอ้า บัดทีนี้เจ้าว่าจั่งใด
ข้อยรำคาญ ข้อยใจฮ้าย ข้อยก็ฮ้องคืนโลดแหล้ว หงอกด้ามเส้นนี่ก็ว่าเจ้าของเฒ่า บัดนี้แหม
แม่นอยู่ ภาษามันหัวก็ 30 กว่าหนึ่งเนาะ เอ้ย ว่าสว่าเนี่ย แถลงคือหลาย บัดนี้เจ้าเว้าคืนว่าจั่งใด
สูหงอกด้ามเส้นนี่ สูก็ว่าสูเฒ่า บัดผัวกูหงอกเบิดหัวพุ้นตั๊ว สิบ่ได้แจกข้าวแปดเทื่อละบ่บาดนี้
ว่าสว่าเนี่ย ฮะ สิบ่ได้แจกข้าวแปดเทื่อแล้ว
เออ บ่ปากจักคำ สมน้ำหน้ามึงบ่ แสดงดีหลาย
เขาบอกว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือการที่คนเรานั้นจะนำความคิดของตนเองไปใส่ในหัวของคนอื่น เมียเป็นสัตว์โลกชนิดเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ เพราะเมียจะมีเทคนิคในการนำความคิดของตนเองไปใส่ในหัวของผัว โดยการจ่ม การด่า โดยการพูดร่ำลี้ร่ำไร พูดทุกวี่ทุกวันอย่างไม่หยุดไม่หย่อน จนในที่สุดคำพูดของเธอ ความคิดของเธอก็เข้าไปอยู่ในสมองก้นบึ้งส่วนลึกของสามี จนสามีคล้อยตามในที่สุด หรือต่อให้สามีไม่คล้อยตาม เธอก็มีเทคนิคอันยิ่งยวด มีเทคนิคขั้นเทพ โดยการเคียด การสูน การงอน การไม่เฮ็ดแนวกินแลง และที่หนักหนาสาหัสกว่านั้น เธอก็จะนอนปิ่นข้างแปงแหย่งให้สามี ซึ่งเป็นเรื่องที่สามีนั้นยอมไม่ได้ เป็นเรื่องที่สามีนั้นปวดใจ จึงยอมภรรยา ยอมเมียในที่สุด เฮ้ย ตกมาปีนี้ หน้าผากก็ว่ามันถืกงัวเหยียบมา ผมก็หงอกเบิดหัว ว่ามันถืกต่อตอด หงอกฮอดหนวดฮอดเครา ตานี่ก็บ่เห็นหุ่งเด้นี่ คันถอดแว่นตาไปนี่ เหลียวหยังก็บ่เห็น เหลียวเบิ่งของเขาก็บ่เห็นย้อน คันสิใส่เบิ่งก็สิตื่น ก็สิทรงใหญ่โพด หูนี่ก็ตึงนี่ เมียเว้านำความสองความอย่าคิดว่าสิได้ยิน ใครแน่แต่เขาฮ้องใส่ คันว่าแข้วนี่ก็โกนเบิดปากนี่ กินซี้นลงไปโลนึงนี่ อยู่ในแข้วโกนเคิ่งโล ได้ลงท้องเคิ่งโล ฮ้างเบิดส่วนซุอย่าง มีแต่แนวฮ้างๆ ทรงอาศัยได้แน่แต่แอวนั่นละ เว้ามาละนายพี่น้อง สิหากินส่ำนี้บ่ชีวิตข้อยนี่ สิหากินแต่นำแอวนี่ติ คนที่ใส่เกิบคีบ ย่างท่าใหญ่อยู่กลางตลาดนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคนนั้นคือมิสเตอร์กอดอ ผัวยายรูเธอ วันนี้เขาไม่ได้มาย่างมาดเพียงอย่างเดียว แต่เขาจะพาท่านผู้ชมนั้นไปเลาะชมเฮียน เฮียนหลังนี้เป็นคันไดม้า ไม่ใช่คันไดเงือก แสดงว่าเป็นเฮียนที่มีอยากมีกินพอสมควร โอ้ พระเจ้า ทำไมนอกซานเฮียนหลังนี้ แป้นถึงได้ดอกจังเลย เขาต้องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่าง เพราะไม่งั้นอาจเกิดการล้มป่องขาเลื่อนได้ เมื่อหวิดป่อง กอดอเปิดประตูขั้วเข้าไป สิ่งแรกที่เขาแนมเห็นนั่นก็คือป่องเอี้ยม แต่พอเขาแนมไปทางทิศตะเวนออกของป่องเอี้ยม สิ่งที่เขาได้เจอนั่นก็คือ เฟืองต่ำโหก ห้อยอ้นต้นอยู่แก่ฝา และแล้วกอดอก็อดไม่ได้ที่จะเปิดป่องเอี้ยม เมื่อเขาเปิดออกมาภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ก็คือความวุ่นวายของยุคปัจจุบันที่คลาคล่ำด้วยผู้คน ตรงพื้นที่ไม้กระดานโซโวเซเวตรงนี้เขาเรียกนอกซาน และฮานตรงนี้เขาเรียกอูแอ่งน้ำ ถ้าเป็นฮานอย่างนี้จะไม่ใช่น้ำเซอะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำกินที่ไปแก่มาจากซ่างแซงของคุณนายเจนนิเฟอร์ และที่เห็นปงโคโลเคเลอยู่นี้ เขาเอาไว้ดังไฟ หรือภาษาท้องถิ่นเรียกก้อนเส้า ป้ายที่เห็นห้อยอ้นต้นอย่างสวยงามนั้น ที่จริงแล้วมันคือโบมสายข้าว หลายผู้หลายคนอาจจะไม่รู้จัก กะซ่าง และนี่คือวัฒนธรรมของดินแดนเมโสโปเตเมีย ดินแดนที่รุ่งเรืองในอดีต ปัจจุบันนั้นคงเหลือแต่ความทรงจำ เพราะทุกวันนี้มีแต่เมียเตะผัว ขอได้รับความขอบคุณจากเพจพ่อใหญ่วา ให้เสียงภาษาไทยโดย แหลวพันโตน ขอบคุณครับ